สามสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดนะครับเมื่อมีปัญหามือที่สามนะครับใครที่กำลังมีปัญหามือที่สามนะครับไม่ว่าจะเป็นสามีนอกใจนะครับหรือแอบคุยกับคนอื่นนะครับหรือสามีทะเลาะจนหนีไปอยู่ที่อื่นนะครับหรืออาจจะเป็นมือที่สามในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นมือที่สามในรูปแบบแม่ม่ายหรือมือที่สามสาวโสดหรือมือที่สามในรูปแบบเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นหลายคนเนี่ยมักจะทำสิ่งที่ผิดแล้วก็ทำให้ปัญหาบานปลายจนทำให้ครอบครัวไม่สามารถกลับมาได้หรือทำให้เกิดการหย่าร้างกันหรือทำให้เกิดเป็นปมระหว่างเรากับเขาแล้วก็ต่อให้มือที่สามออกไปแล้วก็จะทำให้เราเหมือนกับความรู้สึกกลับมาไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นวันนี้ผมจะอธิบายว่าสามสิ่งเลยห้ามเด็ดขาดเลยแล้วก็หลายคนก็ชอบทำนะครับสิ่งแรกนะครับก็คือห้ามติด จี พี เอส หรือดักฟังโทรศัพท์ครับหลายคนนะครับเวลาเจอปัญหามือที่สามในสิ่งที่เกิดขึ้นคือสามีก็มักจะบอกว่าขอเอาไปข้างนอกขอไปทำธุระหรือกลับดึกมากกว่าเดิมครับหลายคนก็เกิดความสงสัยว่าเอ้ไปไหนทำอะไรแล้วก็บางครั้งก็ไม่สามารถติดต่อได้ครับก็เลยแอบติด จี พี เอส ตัวดักฟังโทรศัพท์ไว้ในรถนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราจะไปได้ยินนะครับสิ่งต่างๆที่สามีโกหกไว้นะครับอย่างเช่นสามีบอกว่าจะไปทำงานอ้าวสุดท้ายไปต่างจังหวัดกับผู้หญิงสามีบอกว่าจะไปหาลูกค้าสุดท้ายก็ไปนอนผู้หญิงโรงแรมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่เราเห็นเราก็จะเจ็บปวดแล้วก็จะทำให้เราอ่ะยิ่งโกรธแค้นสามีนะครับยิ่งปัญหาจะไม่ถูกแก้นะครับหรือไม่ก็บางครั้งเนี่ยเวลาสามีเนี่ยมารู้ว่าเราติด จี พี เอส เนี่ยเขาก็จะโกรธมากแล้วก็สุดท้ายบางครั้งก็อาจจะถึงขั้นเลิกลากันไปหรือไม่สามารถกลับมาได้เพราะว่ามันเป็นการไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคลนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่การติด จี พี เอส อันตรายที่สุดหรือการแบบดักฟังอันตรายมากคือบางครั้งเนี่ยเรามักจะไปได้ยินคำแปลกๆนะครับที่สามีพูดกับมือที่สามอย่างเช่นไปบอกรักนะครับบอกว่าโอ้รักเธอที่สุดโอ้วันหนึ่งจะไปหาไปอยู่กับเธอไปใช้ชีวิตกับเธอซึ่งเวลาเราได้ยินคำพวกนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดความเชื่อมันจะเกิดกลายเป็นปมของเราแล้วก็สุดท้ายเราก็รู้สึกว่าครอบครัวกลับมาไม่ได้แล้วแล้วสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็เกิดการเลิกลาหรือบางผู้หญิงบางคนพอได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ก็จะหมดอารมณ์ทางเพศทำให้ไม่ยอมหลับนอนกับสามีและสุดท้ายปัญหาก็บานปลายแล้วก็นำไปสู่การเลิกลาครับเพราะว่าข้อแรกคือห้ามทำครับไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าทำให้เราเสียสมาธิทำให้เราได้ยินอะไรบางอย่างที่ไม่ดีแล้วก็ทำให้เราเพิ่มความโกรธแค้นสามีแล้วก็สุดท้ายปัญหาก็ไม่ได้แก้นะครับเพราะว่าไม่มีประโยชน์ที่จะไปรับรู้เรื่องเหล่านี้นะครับข้อที่สองนะครับก็คือเวลามีปัญหาเนี่ยคนเราจะชอบไปปรึกษาคนในครอบครัวหรือเพื่อนรอบข้างครับสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราไปปรึกษาเพื่อนหรือคนในครอบครัวนะครับโดยเฉพาะคนในครอบครัวนี่อันตรายที่สุดนะครับเพราะว่าคนในครอบครัวเขาจะรักเรานะครับเขาจะเหมือนอยู่ฝ่ายเราเสมอนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเหมือนเราไปเพิ่มโจทย์นะครับเพิ่มคนที่เจ็บปวดจากเหตุการณ์นี้เพิ่มเติมจากเราคนเดียวกลายเป็นเราสมมติว่าในครอบครัวรับรู้ห้าคนก็กลายเป็นหกคนนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนเหล่านี้เขาจะยุให้เราเลิกนะครับเพราะว่าเขารู้สึกเจ็บปวดเหมือนกับเรา บางครั้งเนี่ยเวลาเราเลิกเนี่ยเราไม่ได้เลิกกับสามีคนเดียวนะครับเรากำลังตัดพ่อของลูกออกไปแล้วก็ตัดญาติโกโหติกาของสามีออกไปซึ่งทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆที่มันร้ายแรงนะครับแล้วก็อันนึงนะครับบางครั้งปัญหาถูกแก้ไปแล้วแล้วก็ปัญหาก็คือว่าคนในครอบครัวรับรู้แล้วแล้วก็คนในครอบครัวก็เริ่มไม่ชอบกับสามีแล้วเริ่มโจมตีสามีแล้วสุดท้ายวันที่ปัญหาคลี่คลายกลายเป็นว่าสามีกับคนในครอบครัวก็กลายเป็นอีกปัญหาหนึ่งคือเขาไม่สามารถกลับมาดีเหมือนเดิมได้แล้วก็เขาไม่สามารถกลับมารักกันได้ครับแล้วสุดท้ายก็จะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวแตกแยกนะครับสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งก็คือว่าห้ามปรึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ฝั่งผู้ชายหรือพ่อแม่ฝั่งเราหรือเพื่อนสนิทนะครับโดยเฉพาะเพื่อนที่เข้าข้างเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ช่วยชี้จุดสะท้อนนะครับถ้าเราจะปรึกษาได้คือต้องปรึกษากับคนที่เคยผ่านประสบการณ์นี้แล้วสามารถรักษาครอบครัวได้นะครับหรือไม่ก็ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญนะครับอย่างเช่นในคอร์สปลดล็อกมือที่สามเนี่ยผมก็จะมีกลุ่ม ไลน์ นะครับซึ่งเป็นกลุ่ม Open Chat สามารถปรึกษาได้นะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราสามารถได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับในการที่จะแก้ปัญหานะครับจากผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านเคสอย่างเงี้ยนับร้อยร้อยเคสแล้วครับแล้วก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จใน rate ที่แบบว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเคสที่ไม่สำเร็จจริงๆคือเคสที่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจเรียนแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามแบบสิ่งที่ในคอร์สบอกครับข้อสามนะครับก็คือการที่เราไปบังคับให้สามีเลิกกับมือที่สามในทันทีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่สามารถบังคับเขาเลิกในทันทีเพราะว่าเขากับมือที่สามเนี่ยกำลังรู้สึกดีต่อกันแต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้รักเราแต่เพียงแต่ว่าสามีกับมือที่สามได้แบ่งความรู้สึกดีไปแล้วแล้วก็เวลาเราไปกระชากบังคับให้สามีไปเลิกสิ่งที่เกิดขึ้นคือสามีอ่ะก็จะบอกว่าอ่าเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิกแล้วก็เขาก็ไปทำอีกแล้วก็พอเขาไปทำอีกเราก็จะโกรธเขาคูณสองแล้วก็พอบอกไปนานๆสุดท้ายถ้าวันหนึ่งเขาอาจจะแบบว่าตัดสินใจแล้วโอเคเขาไม่ต้องห่วงอะไรแล้วเขาอาจจะไปเลือกทางโน้นก็ได้เพราะเพราะนั้นมันก็ไม่คุ้มนะครับที่เราจะไปทำให้ครอบครัวมีปัญหาเพราะว่ามือที่สามบางครั้งก็มาเติมเต็มแค่เรื่องบางเรื่องอาจจะมาเติมเต็มแค่เรื่องบนเตียงหรือมาเติมเต็มแค่การพูดคุยแต่จริงๆแล้วสามีก็ไม่ได้อยากไปนะครับเพราะนั้นคนส่วนใหญ่มักจะเวลาเจอเรื่องปุ๊บพยายามจะให้เลิกซึ่งเป็นวิธีที่ผิดนะครับขั้นตอนที่ถูกต้องจริงๆคือเราจะต้องค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงอารมณ์ตัวเองให้ดีก่อนนะครับทำให้เราสงบนิ่งกับปัญหาแล้วก็เราค่อยๆดึงสามีมาเป็นฝ่ายเรามาเติมเต็มนะครับสามีให้เขาแบบว่ารู้สึกรักเราให้รู้สึกกลับมาดีเหมือนที่เราเคยแต่งงานกันใหม่ๆหรืออะไรก็ตามแล้วขั้นตอนที่สามคือเราจะต้องร่วมมือกับสามีเนี่ยค่อยๆให้มือที่สามออกไปจากชีวิตนะครับซึ่งวิธีนี้จะทำให้เหมือนบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นแต่ถ้าเกิดเราไปกระชากให้มือที่สามเลิกกับสามีบางเคสที่ผมเคยโค้ชนะครับหรือคนที่มาเรียนมือที่สามสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขากับสามีเย็นชากันหรือสามีออกอาการเหมือนกับคนอกหักกินไม่ได้นอนไม่หลับกินเหล้าทั้งวันแบบว่าแล้วกลายเป็นว่าเราก็ยิ่งเจ็บปวดว่าทำไมอ่ะทำไมสามีรักมือที่สามมากกว่าเราจริงๆมันไม่ใช่รักว่ะแต่มันเป็นช่วงนั้นที่ทำให้เขารู้สึกดีมือที่สามเข้ามาเติมเต็มในตอนที่สามีเราว่างเปล่าเพราะว่าบางทีผู้หญิงหลายคนอาจจะแบบดูแลลูกจนไม่ได้สนใจสามีทำให้สามีเหงานะครับโดยเฉพาะผู้ชายหลายคนนี้เขาจะขาดพลังงานของเพศหญิงไม่ได้เลยนะครับเพราะนั้นใคร นะครับที่อยากได้วิธีการแก้ปัญหานะครับมือที่สามที่ถูกต้องแล้วก็อยากรักษาครอบครัวไว้นะครับไม่อยากทำให้ครอบครัวมีปัญหานะครับอยากให้ลูกมีพ่อของลูกแล้วก็จริงๆแล้วสามีก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับสามีก็เป็นคนรับผิดชอบงานดีเพียงแต่อาจจะหลงระเริงนิดหน่อยอาจจะมีปัญหาซุกซนบ้างตอนวัยแก่หรืออะไรก็ตามนะครับแล้วก็เราจริงๆเราก็ควรรักษานะครับใครที่อยากรักษาครอบครัวอยากกลับมาเป็นสามีภรรยาได้อย่างเดิมนะครับก็ติดต่อเรียนคอร์สปลดล็อกมือที่สามนะครับซึ่งในคอร์สก็จะอธิบายขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างถูกต้องนะครับโดยที่ผมเนี่ยสามารถแก้ปัญหาเนี่ยมาเป็นร้อยร้อยเคสแล้วก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนะครับราคาปัจจุบันนะครับก็คือราคาเต็มนะครับก็คือ เก้าพันเก้าร้อย นะครับราคาพิเศษตอนนี้คือ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับใครสนใจก็พิมพ์ H สาม ที่คอมเมนต์นะครับหรือใครที่ต้องการนะครับปรึกษาส่วนตัวกับผมนะครับอยากกับว่าไม่อยากปรึกษาในกลุ่ม ไลน์ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะครับก็ปรึกษาส่วนตัวครับก็สามารถติดต่อลงโปรแกรม coaching ส่วนตัวนะครับราคาปัจจุบัน สามหมื่นหกพัน บาทนะครับสิ่งที่จะได้ก็คือว่าผมจะดูแลสามเดือนแล้วก็จะปลดล็อกสามครั้งนะครับซึ่งการปลดล็อกก็จะเป็นการรักษาแผลใจต่างๆครับไม่ว่าแผลใจที่เกิดจากสามีหรือแผลใจที่เกิดจากมือที่สามนะครับแล้วก็ก็จะมีคอร์สที่แถมก็คือคอร์ส self coaching แล้วก็คอร์สมือที่สามนะครับใครสนใจที่จะเรียนคอร์สมือที่สามก็ติดต่อที่ ไลน์ โอ เอ แอท Coach Adinan นะครับพิมพ์คำว่า H สาม สำหรับการโค้ชส่วนตัวก็พิมพ์คำว่า พี ซี นะครับขอให้ทุกครอบครัวสามารถรักษาครอบครัวได้นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไปรักและห่วงใย Coach Adinan